มาแล้วครับผมตัวนี้แหละ ตัว meta ตัวใหม่ล่าสุดของ eFootball 2025 คุณผู้ชมเชื่อไหม ใครที่ไม่มีฝีมือเนี่ย ก็สามารถขึ้นดิวิชั่น1ได้ด้วยตัวนี้แหละครับ แยนโคเลอร์ร่างใหม่ล่าสุดที่มี Bullet Header โกงมากไม่จำเป็นต้องมีฝีมือ ไม่จำเป็นต้องมีสมองก็สามารถขึ้นดิวิชั่น1ได้นะคุณผู้ชมขอแค่ได้เปิดนะฮะในคลิปนี้เราจะเอามา combo กับเบคแฮมด้วยนะครับเนี่ยถ้ามีตัวโหม่งที่เก่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวเปิดที่เก่งด้วยเช่นกันนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเอาตัวอะไรก็ไม่รู้มาใช้ในปีกขวาที่ไม่มีตัวเปิดแบบนี้เนี่ยมันจะดึงศักยภาพตัวโหม่งมาไม่ได้นะครับติด meta แน่นอน 100%และคลิปนี้เผยแพร่ออกไปน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟนะครับเนี่ยเขาจะตัน 104 นะเอาจริงๆอ่ะแต่สุดสไตล์การอัพ genius เนี่ยจะตัน 103 นะฮะถ้าใส่ที่ boost นะจะตัน 103 นะคุณผู้ชมผมจะดึงศักยภาพ ลูกจ้ำลูกหัวเขาออกมาให้ได้เยอะที่สุดคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีดีอะไรล่ะคิดสภาพถ้าอัพแบบ5ตัน104เนี่ยลูกจ้ำจะไม่ดีอย่างแน่นอน 100% ถ้าจะเอา104นะลูกจ้ำจะไม่ดีคุณผู้ชมแต่ผมไม่เอาดีกว่าไส้นอกแค่102 103ก็พอละแต่ไส้ในเนี่ยเก่งกว่าเยอะเปิดทีเนี่ยมีหายครับโอกาสการเข้าเนี่ย 90% หรือว่า 99.99% อะไรก็ว่าได้นะคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อเนี่ยรอดูคลิปนี้ได้เลยรอดูรีวิวได้เลยนะฮะและนี่คือสูตรสไตล์การอัพของ genius ที่คิดมาอย่างดีเรารู้นะครับว่าเขาตัวสูงอ่ะคุณผู้ชมผมก็เลยอัพเกี่ยวกับการกระโดดมาแม่งเลยถ้า104การกระโดดจะไม่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอนแต่เราจะลดไส้นอกมาดึงไส้ในที่มันเก่งกว่าอย่างแน่นอนคุณผู้ชมผมคิดมาอย่างดีแล้วครับสูตรสไตล์การอัพนี้7028812นะฮะ7028812นะครับผมถ้าได้เปิดเนี่ยโอกาสการเข้าสูงมากและไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือครับถ้ามีตัวนี้นะคุณผู้ชมและที่ boost เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก striker นะที่ผมแนะนำ striker นี่แหละเพราะว่าลูกจ้ำลูกหัวผมโอเคละ เดี๋ยวเราไปดูไส้ในดีกว่าว่าลูกจ้ำลูกหัวสุดสไตล์การอัพเนี่ยมันจะสุดขนาดไหนนะครับผมแนะนำให้เป็น striker จะเสริมเกี่ยวกับการจบสกอร์ speed ต้นดีกว่า speed ต้นมันน้อยนะครับเรา boost แต่ลูกหัวมาแค่นี้ผมก็โคตรจะพอใจอ่ะคุณผู้ชมดูส่วนสูงมาดิ2 เมตรครับผมใครจะสู้นายวะถามจริง <laughs> สูงแบบนี้ไม่มีใครกระโดดสู้หรอก <laughs> โอ้โหและถนัดเท้าขวานะครับร่างนี้มาในวัย 31 ปีนะคุณผู้ชมแต่สไตล์การเล่นทำไมไม่เป็น goal poacher เป็นสไตล์การเล่นนี้เฉยเลย target man อ่ะคุณผู้ชมจะแสดงผลก็ต่อเมื่อ CF ปะวะ target man ครับ CF เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็น goal poacher มาจะโหดมากจะดีอยู่ละแม่งเป็น target man เฉยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็โกงอยู่ดีต่อให้จะเป็น target man นะคุณผู้ชมถ้าใช้สูตรสไตล์การอัพนี้ยังไงก็โกงอยู่ดีนะครับเกมรุกเห็นปะเสริมจัดแต่การควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นครับเราไม่เอาเขาเลี้ยงบอลแน่ หน้าที่หลักก็คือกระโดดแล้วโขกทำประตูอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอลไม่จำเป็นต้องส่งครับ ขอแค่หาช่องดี และรอโขกแค่นั้นแหละดูการจบสกอร์ก็เยอะนะครับ 94 สีเขียวเข้ม และลูกหัวดูดิ 101 อ่ะสูตรสไตล์การอัพนี้ สีเขียวเข้มนะครับเนี่ย และลูก curve ลูกอะไรไม่ต้องไปใส่ใจเกมลงเกมรับลูกส่งไม่ต้องไปใส่ใจดูลูกจ้ำก่อน 90 สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะนี่ไงคิดมาอย่างดีคุณผู้ชมถ้าไม่อัพแบบนี้ จะไม่เป็น 90 สีเขียวเข้มอย่างแน่นอนนะครับผม kicking power ก็มีด้วย ความแข็งแกร่งก็ 101 อ่ะ คิดเอา คือใครจะกระโดดโขกใครจะชนมึงได้ว่าแบบถ้ามันกระโดดใช่ไหมมีคนชนแบบนี้มันก็ไม่สะเทือนหรอก มันโขกได้อยู่ดีลูกจ้ำก็มี แล้วตัวโคตรสูง 2 เมตร ไม่มีใครเอามึงลงแล้วแหละถ้าใช้สูตรสไตล์การอัพนี้นะคุณผู้ชมโอกาสการเข้าสูงมาก ถ้าเขาได้กระโดดโขกนะ ถ้าได้เปิดอ่ะไม่จำเป็นต้องมีฝีมือครับย้ำไม่จำเป็นต้องมีฝีมือ ไม่จำเป็นต้องมีสมอง ก็สามารถขึ้นดิวิชั่น1ได้นะคุณผู้ชม แต่ stamina ก็น้อยนะครับ balance เนี่ยถึงว่าน้อยก็ไม่จำเป็น <laughs> เราไม่เอาเขาได้บอลแบบเลี้ยงวนไม่มีรอกระโดดโขกอย่างเดียว <laughs> สุดสไตล์การอัพนี้ใครไม่มีใครไม่ล่า บอกตรงเลยว่าพลาด โคตรพลาดนะ ถ้าไม่มีตัวนี้อยู่ใน ID นะครับ มันเป็นตัวที่โกงมากๆ เอามาเป็นตัวสำรองก็ได้ ถ้าไม่ใช่สายเปิดโหม่งเหมือนผมเนี่ย ผมก็ไม่ใช่สายเปิดโหม่งนะ แต่ผมไปเล่นมาแม่ง <laughs> มันโกงจริง โกงมาก อย่าพลาดเลย เอาตรงนะอย่าพลาดครับ <laughs> ใครไม่มีถือว่าพลาดจริงๆ ตัวนี้ติด meta ใหม่ใน eFootball 2025 แน่นอน ตัวนี้เข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ย ก็ถือว่าแบบกองหลังก็ขนลุกแล้วนะครับ แต่ตัวใหม่ล่าสุดแม่งมี skill bullet header มา ตายกองหลัง RIP ได้เลยคุณผู้ชม นี่ skill เนี่ย เอาตรงนะ ผมไม่อยากได้ skill อะไรละ ไม่ขอขอแค่มี heading กับ bullet header มี sole control 3 skill นี้พอ จริงๆ sole control ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ส่วน skill เนี่ย เยอะมากๆ skill การยิง rising shot ก็มีนะ แต่ผมพอครับ skill ผมไม่อ่าน หน้าที่หลักคือกระโดดโหม่งอย่างเดียว ผมไม่จำเป็นต้องมี skill ไหนก็ได้ ขอแค่มี heading กับ bullet header 2 skill นี้ก็เอาอยู่ ไม่ต้องเสริมด้วยคุณผู้ชม บอกตรงไม่ต้องเสริมครับเปลืองแค่นั้นแหละ <laughs> ขอแค่มี2 skill นี้ bullet header กับ heading พอหน้าที่คือให้เบคแฮมเปิดให้ได้ แค่นั้นแหละ ตัวนี้มันจะผลิตสกอร์โดยอัตโนมัติ และโอกาสการเข้าสูงมาก ย้ำว่าสูงมาก ขอแค่มันได้กระโดดโขก ไม่เชื่อรอดูสุดสไตล์การอัพที่ของจริง และไม่ต้องเป็นต้องใส่ที่ boost ก็ได้นะ ที่ boost เนี่ยใครจะใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันเปลืองแนะนำนี่สุดสไตล์การอัพนี้ของจริงจัด และผลิตสกอร์ได้ง่ายจัดไม่จำเป็นต้องมีฝีมือครับ รอดูนะคุณผู้ชมว่ามันจะโกงขนาดไหนนะฮะแล้วเราไปดูกันได้เกม แล้วเกมนี้เรามาเยือนฝ่ายตรงข้ามว่ะเกมนี้แหละจะพิสูจน์ว่าไม่จำเป็นต้องมีฝีมือครับก็ขึ้นD1ได้
Gente en el estadio
<laughs> ถ้ามีลูกแบบตัวโขงดีๆอ่ะ
ofreciendo un marco realmente
โกงมากตัวผลิต
espectacular.
สกอร์จัดอะแค่
El Emirates es un hito en el norte de Londres, pensado y diseñado con el mismo estilo de sus ilustres habitantes.
นั้นแหละ มาดิครับผมอุ้ย อย่าพลาดนะโดนสวนนะ พลาดนายโดนสวนสวยอ้าวแล้วเขาทางเบ็คแคมแบบนี้ แบ็ค เติมซะด้วยแล้วแบ็คเติมซะด้วย
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
ไปละจ้า คุณผู้ชม เตรียมนะครับผมแยนโคเลอร์โอกาสการเปิดโขกครั้งแรกไปไอสัตว์เอ้ยแม่งโอเคยังได้อยู่ขออีกที
Beckham.
เปิด
Otro
นี่ไง
sí.
<laughs> ดูดิครับนับหนึ่งอ่ะ อันนี้ได้บอลแค่ครั้งแรกนะคุณผู้ชม ไม่ใช้หัวด้วยนะฮะกระโดดถีบตึงๆอ่ะนับหนึ่งไปแล้วครับผมแยนเคอร์เลอร์
Amigos.
โอ้โหไม่ต้องมีฝีมือครับผม
Genio.
ไม่ต้องมีฝีมือก็ชนะได้ก็โกงได้แค่นั้นแหละ แล้วเนมาเติมจังหวะนี้ปาดอุ้ยลองลูกหัวดิเอ้ยลองลูกตีนอีกทีดิ
Con una concentración absoluta desde el primer segundo hasta el último. Sorprendió.
ซัดโอ้โห การจบสกอร์อาจจะไม่คมเท่าไหร่นะครับสูตรสไตล์การอัพนี้นะครับเราจะเน้นลูกหัว
Y el arquero es fenomenal. Todo bien, nada que reprocharle,
เป็นอันดับแรกนะคุณผู้ชม
mérito del arquero.
จังหวะนี้ต้องหาคน เปิดนิ้วทองแล้วล่ะ
Tailandia tiene la primera chance desde el córner.
เนมาร์นายมาเปิดพวก ดูไว้ครับผมแยนเคอร์เลอร์นะคุณผู้ชม จังหวะนี้ขอนับสองได้ไหมอุ้ยโอ้โหแม่งเป็นซิ โก้ เฉย
Intenta alejar el peligro de su área.
เอาเล่นนาโกนะ เล่นนาโกนะพวกเอาเสร
Le faltó fuerza al pase, lo cortaron.
็จสวยปาด โอเคจังหวะนี้โอกาสการเปิดใจะเย็น
Pase al hueco. Beckham, buen envío para él.
วนก่อนหนึ่ง step วนอีกที
Gran jugada.
วนอีกทีแล้ว เปิดครั้งที่ สองครบโอ้
Pase cruzado. Ya lo tiene.
ยล้ำหน้า
Para la jugada y toma posición adelantada.
ได้โขกนะครับแต่ล้ำหน้าคุณผู้ชมโอ้โหแม่งแขนอย่างยาวเลยแค่ยื่นแขนแบบนี้ <laughs> ก็สามารถล้ำหน้าได้แล้วนะฮะ โขกสู้นะ เรามีบักเป็ดอยู่
Davis estaba atento para cortar.
ไม่ <laughs> ต้อง คิดอะไรมากครับคิดอะไรไม่ออกออกข้างให้เบคแคมไปก่อนนะฮะ
Distribuye por el costado derecho.
แล้วฝ่ายตรงข้ามจ่ายพลาดมาแบบนี้ก็แบ็คเติมแบ็คเติม
Messi.
ไม่ได้ วะ
Por si alguno recién se suma, les recordamos que en el arranque nomás del partido
ถ้าโอกาสเราเปิดไม่ได้นี่ก็ จบเลยนะคุณผู้ชมอาจจะโดนสวน ได้นะครับ
tuvimos la primera emoción de la jornada.
แต่ถ้าเอาไปแข่งเนี่ยยังไงก็สู้นักแข่งไม่ได้นักแข่งเขาจะ
1-0 el marcador.
หาแนวทาง
Lindo espacio encontró por ese lateral.
แก้เกมได้อยู่ดีคุณผู้ชมเพราะว่าเขาได้รู้นะครับวิธีเกมลุกของเราได้เป็นเปิดโหม่งเขาก็เลยปิดแบ็คไว้แต่ถ้าเอาไปไต่แรงเนี่ยยังไงก็ขึ้นD1ได้
Saque desde la banda.
100% ไม่จำเป็นต้องใช้หัวสมองไม่จำเป็นต้องไฟฝีมืออ่ะ 100% ครับขึ้นD1ได้แน่ถ้ามีแยนเคอร์เลอร์นะ ดูกดออกมาดิพวก โอเคครับผมเขาพักหายใจว่ะคุณผู้ชม เขาพักว่ะ
Davis tiene mucho espacio, puede ser peligroso.
เอ้ยเขาเปิดมา กัน โอ้โหเขาใช้พี่โดโอ้โหพี่ โดมันตกยุคแล้วยุคนี้มันต้องแยนโคเลอร์แค่นั้นแหละกองหน้าลูกหัวเอาคุณผู้ชมคิดอะไรไม่ออกออกข้าวไปก่อนดู
Trata de alejar el peligro con el despeje. Zico, ahí va,
จังหวะ นี้ไว้ดีๆนะครับ
abre el juego hacia la derecha.
<laughs> จับตาดูไว้ดีๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เปิด
Pase cruzado,
ป้อง
terrible.
¡Golazo
มันผลิตสกอร์ง่ายไหมล่ะครับ
de Una definición para poner en un cuadro.
ดูดิ นับ 2 ลุ้นแฮตทริกไปแล้วอ่ะ
¡Estupendo!
ผลิตสกอร์ง่ายมากคือแบบรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าโอกาสการเข้าสูงมากคุณผู้ชมถ้าเขาได้โขกเนี่ย
Señoras, señores, amigos del fútbol, ampliaron la ventaja 2. Una definición tan simple como certera.
80% ได้นะที่มันจะเข้าอ่ะ
El centro fue todo.
โอ้โหเอาแล้ว บอลไม่ออกซะด้วยเข้ากลางไปก่อนครับผม
Lo lanzó en un ángulo perfecto. Lo único que tuvo que hacer
ซิโก้ใจเย็น
fue poner la cabeza.
คิดอะไรไม่ออกก็นี่ออกข้างไปแล้วก็ sprint โอ้โห sprint ได้ด้วยจังหวะนี้เอา
Esto está 2-0 y por ahora no hay reacción del rival.
โอกาสการเปิด ครั้งที่ 3 เปิดโอ้โห
Están pasando un gran momento.
แต่ ติดว่ะคุณผู้
Con una ventaja de 2 goles, no tienen por qué volverse locos para buscar otro.
ชม ถือว่าฝ่ายตรง ข้ามเนี่ย เกือบโดนนับ 3 นะ <laughs> เอาตัวฮาร์ดกิฟเปิดได้ยังไง ก็นับ 3 ชัวร์
Tailandia tiene su segunda chance desde el córner.
จังหวะนี้ดูแยนโคเลอร์ไว้คุณ ผู้ชมมันยืนตรงนั้นนะครับแล้วเราก็นิ้วทองไปให้เขาแล้วโคก
Uno para el rival hasta el momento. Arriba, cabezazo.
กดแฮตทริกในนาทีที่ 35
Otro gol, ¿eh? ¡Gol!
ใครจะสู้มึงวะ
Más Iván. Esto es una fiesta.
ใครไม่ลาแล้วกับพลาดจริงนะคุณผู้ชมต่อให้ไม่ใช่สายเปิดโมงเหมือนผมเนี่ย
Ahí está el héroe de la jornada completando el hat-trick.
ดูดิกดออกไปเลย
Incansable, insaciable,
เดี๋ยวผมแถมให้อีกเกมนะฮะขออธิบายก่อน
extraordinario.
ต่อให้ผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่สายเปิดโหมงนะครับผมสาย
Cabezazo.
double touch แล้วปั่นโค้งนะคุณผู้ชมก็ต้องมีติดตัวไว้นะครับตัวนี้เผื่อยามจำเป็นนะเอาไปเป็นตัวสำรองก็ได้เผื่อครึ่งหลังเขาพลิกเกมเราปั่นอะไรทำอะไรฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละมันผลิตสกอร์ง่ายมากๆเลยเห็นปะนับ3กดแฮตทริกตั้งแต่35นาทีแรกอะ <laughs> ไปครับผมเราไปลุยกันในเกมที่2กันดีกว่าฮะ
Amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes?
แล้วเกม นี้เจอญี่ปุ่นว่ะคุณผู้ ชม Thailand vs ญี่ปุ่นนะฮะเกม
Muchísimas gracias por estar nuevamente con nosotros.
ที่
Después de tanto esperar,
2 ก็มา ดิครับบอกตรงว่าไม่จำเป็นต้อง
finalmente llegó este choque tan ansiado
มีฝีมือนะครับไม่ต้องคิด
entre dos grandes equipos.
อะไรมากขอแค่
Un encuentro imperdible de la liga, que tantos partidazos nos regala semana tras semana.
เปิดก็พอ ไม่จำเป็นต้อง มีฝีมือก็ สามารถขึ้นดีหนึ่งได้อะแค่นั้นแหละ
Es un privilegio poder estar en un estadio con los colores y el griterío de la gente, creando un espectáculo aparte.
ถ้าไม่เชื่อรอดู เลย ขอแค่ได้เปิด ยาโคเลอร์บอกขอแค่ได้เปิดอะ
El Emirates es un hito en el norte de Londres, pensado y diseñado con el mismo estilo de sus ilustres habitantes.
เปิด มา เอ้า ปาด ดูการแทงซะ ก่อนจังหวะนี้ โอ้โหเป็นเนมาว่ะ โอเคครับผมเป็นเนมาคุณผู้ชม
Va a comenzar el partido.
ยาโคเลอร์มันยังไม่เข้าฮอตนะ ตะกี้มันวิ่งเข้าฮอตช้าไปหน่อยฮะ
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos.
ขออีกที
Japón
คาร์ลอสขอแมนแมนไอแยนโคเลอร์
contra Tailandia. Sí.
<laughs> เรียบร้อยครับผม 1-0 ฮะ
¡Gol!
อันนี้คือโอกาสการเปิดครั้งที่2แล้วเขาได้บอลแบบการยิงครั้งแรกอะนับ1ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมดูดิขอแค่เปิดให้ชายคนนี้ครับที่มีชื่อว่าแยนโคเลอ
Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ร์ เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปกูรู้สึก
Con un futbolista de esta magnitud,
ว่าน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟดูทรงละร่างเก่าก็โหดแล้วนะแต่ร่างใหม่แม่งมี
ya nada me sorprende.
บิดเคลเลอร์อ่ะคุณ
Es otro ejemplo, otra muestra de lo determinante que es.
ผู้ชม คิดว่า ไงอ่ะ แล้วดูครับผมแทงให้เบค แฮมไปแล้ว
Literalmente madrugó a todos.
ไม่ถึงว่ะงั้นฝ่ายตรงข้ามมันอ่านเกมว่ะคุณผู้ชม
Japón se encuentra en desventaja desde los primeros minutos.
บอกว่านายจะไม่รู้เกมลุกเรานะพวก เกมบุกเราแค่เปิด
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
โหม่ง อย่างเดียวเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องใช้ ฝีมือด้วย ขอแค่ได้เปิดฮะ
Neymar.
เข้ากลาง ดับ โอ้ โหล้ำปะวะ
Abre muy bien la defensa con este pase.
เนมาหยอด
Cambia y la manda al centro.
โอ้โหแม่งไปหยอดให้เมสซี่เฉย แล้วบอลไม่ออกซะ ด้วย
Aleja el peligro de su arco.
ฝั่งตรงข้ามโขกได้โอเคเรา ตัดได้
La recupera rápido. Así es como se tiene que hacer.
ใจเย็นครับ ผมออกข้างไปครับผมคิดอะไรไม่ออก ให้เบคแฮมอย่างเดียว
Decide abrirla por la derecha.
cross specialist จะติดอยู่ริม เส้นอยู่แล้วนะสไตล์การเล่นนี้
Por si alguno recién se suma, les recordamos que en el arranque nomás del partido
แล้วโอ้โห แม่ง จะทำชิ่งได้อยู่
tuvimos la primera emoción de la jornada.
แล้วคุณผู้ชมเสียดายแม่งลูกออกไปก่อนฮะ
1-0 el marcador.
เกินเซิร์ฟชัวร์คลิปนี้คลิปรีวิวออกไปของ GNiUS เกินเซิร์ฟ ยังไงก็เกินเซิร์ฟคุณผู้ชมเชื่อไหม
Pirlo.
เสียนะครับผม ออกข้างไปขอแค่ได้เปิดพวก
Lam.
ไม่คิดอะไรมากอุ๊ยเขาไม่ประกบเบค แฮม
Gran pase a través de la defensa.
ว้าวเปิดไปโคกดูดิครับนับ2ในนาทีที่23อ่ะคือเอาง่ายคือเบคแฮมได้เปิดอ่ะผมดีใจไปแล้วอ่ะว่ามันต้องเป็นประตูแน่ คือผมดีใจตั้งแต่เบคแฮมมันได้เปิดแล้วนะคุณผู้ชมดีใจก่อนที่จะถึงแยนโคเลอร์บักเป็ดของเราด้วยนะฮะ
Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor
ดีใจแล้วว่ามันต้องผลิตสกอร์ได้แน่ๆโอกาสการเข้าแบบ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
80% อ่ะ โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้
Buscan la equivocación del
ว้าวป้อง
¡Cabezazo! ¡Otro más!
กดแฮตทริกในนาทีที่ 27 ชาวญี่ปุ่นอึ้งอ่ะ
Estamos en
โอ้โหดูภาพอย่างกับบักเป็ดนะดูดิ
Ahí está el héroe de la jornada completando el hat-trick.
โอ้โหแล้วมีภาพเบลอด้วยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมปรับภาพสูงสุดอ่ะ
Incansable, insaciable, extraordinario.
โอ้โหดูดิอย่างกับเป็ดหัวใสๆโหม่คมๆอ่ะกดแฮตทริกในนาทีที่ 27 อ่ะ
Cuando el contraataque es jugado
เร็ว กว่าเกมแรกนะครับเกมแรกกดแฮตทริกในนาทีที่
con inteligencia y velocidad es medio gol.
35 นะแล้วกดออก แล้วโอ้
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha,
ดู 2เกมกดออก 2เกมแล้วอ่ะคุณผู้
sabiendo cómo maneja la contra este equipo.
ชม ดูเอาละกันครับไม่จำเป็นต้องมีฝีมือครับขอแค่เบคแฮมได้เปิด
Los recuerdos.
ออกอีกแล้ว เกิดเซิร์ฟกูขอคารวะเลยแยนเคอร์เลอร์กราบงามๆเลยครับขอคารวะจริงๆนะคุณผู้ชมตัวนี้มันโกงจริงๆมันติด meta แบบโคตรๆนะดูดิคือผมไม่ต้องใช้ฝีมือแบบไม่ต้องคิดอะไรด้วยนะขอแค่เบคแฮมได้เปิดทำตามแผนที่เราตั้งไว้ก็พอนะคุณผู้ชมแยนโคลเลอร์ bullet header เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟนะครับชัวร์ 100% คุณผู้ชม ยังไงก็ฝากด้วยสุดสไตล์การอัพ GNiUS อัพมาเพื่อโมงโดยเฉพาะอัพมาเพื่อการกระโดดการโมงลูกหัวโดยเฉพาะเพราะว่าเขามีตัวที่สูงและมี skill bullet header เราต้องอัพให้มัน combo กันด้วยนะครับผมมันถึงจะเล่นง่ายโมงจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุดต้องสุดสไตล์การอัพของ GNiUS เท่านั้นนะคุณผู้ชม ก็ดูเอาดิว่ามันโกงขนาดไหน <laughs> 2เกมแบบชิวๆได้แต้มแบบชิวๆขึ้นดิวิชั่น1ได้แบบชิวๆอ่ะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.